สวัสดีครับหำสุยนะครับผมวันนี้มารอเจนะครับ ให้ ข้อมูลนะครับผมข้อมูลการมาทำงานนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมว่าจะเอาให้ข้อมูลนะเดี๋ยวผมที่ลองเมื่อไหร่ผมอาจจะไปอัพอยู่ไทยคลิปนี้นะครับ ผมวันนี้เป็นวันที่2ครับ ผมจะไปอัพอยู่ประเทศไทยนะครับ ว่าตอนนี้ Wi-Fi เน็ตอย่างเขาบ่มีนะครับ โอ้เย็นขออนุญาตที่บอกกัน <laughs> เย็นหู นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอันข้อมูลการมาทำงานนะครับ เดี๋ยวอัน การติดต่ออะไรยังไงเดี๋ยวติดต่อผมมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะนั่นคัน ผมว่าจะเอาข้อมูลลง ท้ายคลิปให้นะครับ ว่าติดต่อคนไหนอะไรยังไงนะครับ นะเดี๋ยวผมนั่งรอเจเพิ่นอยู่นะครับ เดี๋ยวฝากติดตามนะครับเด้อ ตัว เรือรถ เรือ นี่นะครับ ผมนั่งรออยู่นะครับ จะคอมเมนต์อยากจะถามตอบเอง ครับผม สวัสดีครับหำสุยนะครับ วันนี้ ข้อมูลการมาทำงานที่ประเทศสวีเดนนะครับ ปีหน้า เราจะเริ่มไอ้ตั้งแต่ สมัครงานเขาจะติดต่อยังไงครับ
ค่ะ ก็ คือจริงๆแล้วอะค่ะแต่ละปีทางบริษัทเราก็จะมีจริงๆบริษัทเราส่งหลายเจ้าเนาะก็จะมีฝรั่งหลายเจ้ามีหลายบริษัทก็สามารถติดต่อมาได้นะคะว่าเออต้องดูแลที่ไหนยังไง
อ่า
จริงๆก็มีทีมงานอื่นด้วยบริษัทเรามีหลายหลายหลายบริษัทที่เราส่งนะคะก็ที่มีอยู่ตอนนี้ก็มีเจ้าของฝรั่งเจ้าหนึ่งเนาะแล้วก็ของเราซึ่งจริงๆเราก็ไม่อยากเอ่ยถึงไปทุกเจ้านะคะมัน
ครับ
เหมือนกับเออนี่เราคุยในส่วนของเราอะนะคะ
ครับ
ค่ะก็ยินดีค่ะ
คุยในส่วนของ
ค่ะ
เจ๊คนเดียวนะครับเดี๋ยวติดต่องาน
เวลาที่เรากลับไปใช่ไหมคะต้องมาสวีเดนน่าจะปีนี้เข้าปีที่12
ครับ
แล้วก็ดูแลคนมา12ปีแล้วเนาะแล้วก็ ยินดีนะคะถ้าเราสนใจแต่ว่าเราไม่ได้รับทุกคนที่อยากมาสมัครหรืออยากมานะคะเนาะเพราะว่า งานสวีเดนเป็นงานที่เอกตอบเลยว่าลำบากขนาดไหน
หนักมากครับลำบากมากแล้วก็
ใช่ไหมคะ หนักมากค่ะ มันสั้นแล้วมันต้องทำแบบที่สุดอะค่ะ
ครับ ส่วนมากผู้หญิงก็ไม่ค่อยอยากให้มาเนาะมัน
ผู้หญิงคนเดียวไม่รับค่ะที่นี่
ใช่เพราะว่า ผมไม่อยากรับคือแบบทีมงานไม่อยากรับเพราะว่าเห็นมามันมีทุกปีนะครับว่าผู้หญิงนะเป็นบุคคลที่ไม่ได้ดูถูกนะครับแต่ว่ามันเป็นบุคคลที่ จังได๋ร่างกายบ่แข็งแรงสำหรับเฮ็ดงานพวกเก็บผลไม้ป่านะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่า มันต้องแบกเนาะมันต้องแบกแล้วก็พื้นมันไม่สม่ำเสมอ
ครับ แม่นครับแต่ว่าคือ
ไม่สามารถทำได้
ขนาดผู้ชายนะครับบางคนก็ยังเฮ็ดบ่ได้เลย
ใช่ค่ะถูกค่ะ
มันก็มีทุกๆปีนะครับ ก่อนที่มาก็ต้องเดี๋ยวอันศึกษาข้อมูลกันว่ามันหนักมันลำบากเดี๋ยวไปเปิดเบิ่งหาดูหลายๆคลิปนะครับของหลายๆคนหลายๆเจ้าที่เพิ่น
ใช่ค่ะ
เฮ็ดกันแต่ส่วนหลายมันเอาลงก็บ่มีแบบ ลำบากเนาะเขาก็เฮ็ดแต่พวกเฮ็ดไอ้แบบ
แต่มันลำบากครับ
เออเอาแต่พวก
พอเรามาสั้นใช่ไหมคะการมาสวีเดนนี่ ไม่ได้มาแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มาฟรีนะคะมีค่าใช้จ่าย
ครับ
แล้วก็มีค่าเครื่องบินค่าวีซ่าค่าประกันการเดินทางก็คือค่าประกันชีวิตอะนะครับแล้วก็ คือค่าใช้จ่ายอะเบื้องต้นเป็นของเราทั้งหมดนะคะไปกลับค่าเครื่องบินตั๋วเครื่องบินไปกลับ ส่วนใหญ่บริษัทเราก็จะใช้การบินไทยเนาะ แล้วก็มีค่าประกันชีวิตอยู่ในนั้นนะคะค่าประกันเวลาเราเจ็บป่วยอยู่ที่นี่ แล้วก็ค่าวีซ่าค่ายื่นวีซ่านะคะวีซ่าของเราก็จะเป็นเชงเก้นวีซ่าแล้วก็วีซ่าแรงงานถูกต้องเนาะค่ะผ่านกระทรวงแรงงานแล้วก็ณปีนี้นะคะปีหน้าเราไม่รู้ปีนี้ตอนนี้ที่บริษัทที่นำส่ง มีทั้งหมด14บริษัทเนาะที่มาสวีเดนค่ะ ก็ไม่ได้มีแค่เราเจ้าเดียว ค่ะ
ถ้าผู้ใดอยากมานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้คอยติดต่อพี่ต้อมทางไหน
ใช่ค่ะเพราะว่ามันต้อง
ทาง Facebook เนาะ
ได้ค่ะคือมันต้อง
มันค่อยง่ายเนาะมันค่อยสะดวก
ไม่ใช่ว่าทุกคนอยากมาแล้วมาได้นะคะก็ต้องคุยกันคัดกรองว่าเราทำไหวไหม
ใช่
แล้วก็
ครับ
มันเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราดูเราคุยกันลึกๆเลยแหละค่ะว่างานลักษณะเป็นยังไง
ครับ
แล้วเราไหวไหมจิตใจเราคิดยังไงนะคะ คือบางคนมาเงินสดใช้เวลาระยะหนึ่งอย่างน้องเอกนี่ก็มาเงินสดนะคะ ระยะเวลาหนึ่งเนาะกว่าจะได้เงินตัวเองคืนซึ่ง
ครับ
จริงๆแล้วการมาสวีเดนมันก็มีเงินการันตีประกันรายได้แล้วค่ะแต่ว่า ถ้าคุณเอาประกันรายได้มันก็อาจจะต้องโดนหักในส่วนที่เขาเรียกว่าอะไรอะอย่างเช่นเรากู้มาใช่ไหมคะก็ต้องไปจ่ายก่อน
ใช่ครับ
แล้วที่เหลือถึงจะเป็นของเราซึ่งถ้าต้องการแค่นั้นน่ะไม่ต้องมาค่ะแล้วเราก็ไม่ยินดีให้มาเพราะว่ามันได้น้อยเกินไปไม่คุ้มค่ามาก็ต้องอยากให้ได้เงินแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เดี๋ยวละ
นึกไม่ออกนะครับถ้าไม่ถามอะ
รู้ไหม ผมก็ยังอยากจะลืมเลย
<laughs> ก็ติดต่อมาแล้วเราก็ต้องคุยกันละเอียดเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราจะรับทุกคนนะคะแล้วก็
เดี๋ยว ใช่ใช่ครับ
โควต้าเราก็มีจำกัดอย่างเช่นปีนี้ต้องมีโควต้าเท่าไหร่นะคะบริษัทมีเท่าไหร่
อ่าแล้วอีกเรื่องหนึ่งคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะพี่เหมือนมัน
ค่ะ ค่ะ ของเราก็อยู่ทุกจังหวัด
มันมีทุกที่อยู่ทุกจังหวัดมีทุกจังหวัดใช่ไหมครับ
ของเรามี เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีแก้งคร้อชัยภูมิ มีปีนี้มีเยอะมากอะครับบุรีรัมย์ร้อยเอ็ด
อ่า แถวพิษลงพิษโลก
บึงกาฬ
ไปโซนเนี่ยมีหมดนะ
ใช่ครับมีหมดแล้วก็โคราชมีทั่วไปครับมีเยอะ
โอเคโอเคครับ
ได้ทุกจังหวัดครับก็ส่งเอกสารแต่เราก็ต้องคุยกัน
แล้วจังหวัด แต่ต้องคุยกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไอ้ถ้าคนมีใครสนใจจริงๆเดี๋ยวผมจะ
ค่ะคุยกันชัดเจนก่อน
ทิ้ง Facebook ไอ้
จริงๆอันจริงค่ะจริงๆก็อยากจะบอกว่าต้องไม่ค่อยต้องการคนใหม่เนาะ
เจไว้ให้นะครับ ครับ
เพราะว่างานสวีเดนไม่ได้สบายแต่ว่าถ้าเรามาพร้อมทีมงานที่เขาเคยมาถ้าเราตั้งใจอยากจะมาจริงๆก็มาคุยกันแต่ต้องเป็นคนที่เคยมาแล้วอะนะคะในทีมอะเพราะว่าถ้าเราเอาใหม่เลยก็เป็นเรื่องที่ลำบากสำหรับเขาใช่ห่วงเขาด้วยแล้วก็ทุกวันนี้
ครับ ยากยากครับยากยาก
การมาสวีเดนค่าใช้จ่ายไม่ได้ลดลง รู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าไม่ว่าค่าแก๊สค่าน้ำมัน ราคาสูงขึ้นมากเนาะแล้วก็ค่าอาหารการกินทุกอย่าง
ครับ
ไม่ว่าในไทย
มัน
คือตอนนี้ถ้าไปสังเกตราคาใช่ครับไปสังเกตราคา
เศรษฐกิจโลกครับใช่ครับ เศรษฐกิจโลกบ่ค่อยดีครับมัน
เนื้อหมูเนื้อไก่ในไทยราคาเกือบเท่าต่างประเทศเรา <laughs> ค่ะแพงมากค่ะ แต่ว่าปีนี้บริษัทเราก็เขาก็ยังทำ200โครนเหมือนเดิมเนาะค่าใช้จ่ายค่าอยู่ค่ากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทุกอย่างคือเรามาเนี่ยไม่ใช่แค่ค่าเดินทาง ไม่ใช่แค่ค่าวีซ่า นะคะ
ครับ
มีค่าใช้จ่ายที่นี่ด้วย ซึ่งคิดเป็นเงินไทยอย่างน้อยๆเลย น่าจะไม่ต่ำกว่า40,000-50,000 บาทอยู่แล้วที่ต้องจ่ายที่นี่ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะเรามาทำงานแล้วถึงถูกหักทีหลังจากผลไม้นะคะ
ครับ
งานหนักมากเพราะ2 เดือน
2 เดือนครับหนักหนักหนักผมการันตีแล้วครับ
ครับ เอกก็บ่นทุกวัน
บ่นทุกวันครับ
ครับบ่นไปมีความสุขไป มันก็ปนที่สวีเดนมันจะมีอะไรที่แปลกๆที่เราไม่คิดว่าจะมาอีก เพราะว่ามันเหนื่อย แต่สุดท้ายก็มาเพราะมันเป็นเหมือนเราต้องมนมันอะค่ะ
ครับ
ประมาณนั้น <laughs> มีอย่างอื่นอ่ะคือเราไม่ได้ว่าเราสมัครแล้วเรารับนะคะได้อย่างนั้นคนเต็ม
<laughs>
จริงๆ บางปีโควต้าต้องมีแค่ 100 กว่า
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
บางปีก็
ไม่ใช่สมัครแล้วจะรับ
ค่ะใช่ค่ะเราก็ต้องคัดกรองคนแล้วก็
แต่ต้องลองดูก่อนครับคัดกรองก่อน
เราพร้อมไหมขนาดไหนกับงานหนัก แล้วเราเคยทำงานหนักไหม งานหนักก็ไม่ใช่ว่าจะการันตีว่าเราทำได้นะคะ
อืม
เพราะว่าที่นี่มันเป็นงานอยู่ป่า
ใช่
คือมันเป็นป่าธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วเอกเป็นไงฮะ หนาวก็ต้องสู้ ฝนก็ต้องตัก
นะ ผมกำลังตักครับ
นี่แหละโหดตรงนี้ เพราะว่าเรามีระยะเวลาสั้นในการทำงาน ค่าใช้จ่ายเรามี ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลุยเต็มที่ ก็ยินดี แต่ว่าคนเก่าที่มีประสบการณ์แล้ว โอเค สถานที่อะไรโอเค ก็ยินดีต้อนรับค่ะ มาคุยกันได้เลย
ครับผม
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับจะ แค่นี้ก่อนนะครับมีอะไรคอมเมนต์ลงมาได้นะครับผมเดี๋ยวคอมเมนต์ลงมาใต้คอมเมนต์เนี่ย
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ เขินนะเนี่ย <laughs>
มีถ้าอยากรู้อะไรนะคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอบถามให้
ยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับไม่งั้นเดี๋ยวผมจะ ให้ไปสอบถาม หัวหน้าเองก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook มาให้นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรไม่ต้องเอาให้หรอกเพราะว่ามันจะรบกวนกันเดี๋ยวขอไปติดต่อกันทาง Facebook ก่อนเบื้องต้นนะครับผมคุยกันเบื้องต้นอยู่ที่หน้าเฟซกับแชท Facebook กันก่อนเนาะ แล้วเราค่อยค่าจังใดเดี๋ยวค่อยจะได้คุยกันผ่านทางโทรศัพท์นะครับมันค่อยจะดีเนาะ ผมก็บ่กล้าที่ทิ้งเบอร์โทรไปย่านก็มีคนโทรไปรบกวนอะไรประมาณนี้ไหมครับเวลามันนั่น
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะยินดีเข้าใจค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณน้องทีมงานทุกคนเนาะน้องเอกก็เป็นทีมงานหนึ่งที่ทีมงานแข็งแกร่ง
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผม ไปแล้วนะครับโอ้